สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่าน อันที่น่าสมเพชที่สุดก็คือ อันมีคนมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จว่าตัวเองเป็นผู้ดูแล ตัวเองเป็นผู้ดูแลคดี เป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ แต่ทำไมถึงไม่รู้ว่าวันที่ 30 จะเป็นวันอะไร เป็นวันที่อะไร วันอะไร ทำไมคนอื่นถึงรู้หมด ว่าซั่นเด้ เออ มึงจะไม่รู้ได้ไง มึงแกล้งไม่รู้ เออ ใช่ไหม นิทานเรื่องนี้นะคะ ถ้าเป็นบอก ถ้าผมเนี่ยเป็นคนดูแล เออ ทำไมถ้ามีนัดแบบนี้ทำไมผมจะไม่รู้ เอา มึงแกล้งไม่รู้ไง คนอื่นก็รู้กันหมดแล้ว ค่ะ นิทาน <laughs> นิทาน คนอื่นเขารู้กันหมดแล้ว เขารอซ้ำอยู่ <laughs> นะ มาทำ มันทอแลค่ะ พี่น้อง พี่น้องระยอง <laughs> นะ เออ ทำเป็นบอกว่า เนี่ย ผมดูแลอยู่ ทำไมจะไม่รู้ เออ ทำไมผมถึงไม่รู้ ทำไมคนอื่นเขารู้ดีจัง ว่ามึงตายแน่ยังไง เอา ถ้าสมมุติว่าไม่มีเทคนิคเนี่ย ไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไร แสดงเทคนิคนะ มึงลองแบบว่าไม่ร้องขอสิ ลองแบบไม่ร้องขอความเป็นธรรมสิ เออ เข้าไปฟังตามนัดสิ ตายแท้ๆ อีหลีแล้ว เออ <laughs> ลงดาบเอาแล้ว เออ เอาจริง ใช่ไหม วันที่ 30 เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์เขาทำการเครื่องมือบ่ เขาจะสับขาหลอกอีกหรือเปล่า บอกเลื่อน มันเลื่อนไม่เลื่อน พี่นุชสวัสดีค่ะ เลื่อนไม่เลื่อนเราก็ไม่ได้ บ่ได้มีผลอหย่างกับเฮา เรารออยู่ที่บ้านแล้วก็พอมันมีคนหาข้อมูลให้อยู่แล้ว เออ มีคนหาข้อมูลมานำเสนออยู่แล้ว รอฟังชาละวันนะ ชาละวันน่ะเขารู้จริงนะ เขามีข้อมูลจริงนะ เช็คได้ เออ เช็คได้จริงๆ รู้อยากปิดไว้ แต่ปิดไม่ได้เลยออกมาแก้ขวยใช่ไหม พี่ดอกอ้อ มันสิทรงนั่นแหละ มันจะทรงนั้นแหละ มันรู้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่พยายามเบี่ยงประเด็นแบบว่า เบี่ยงความ เขาเรียกว่า เบี่ยงให้ไม่ให้อันคนที่กำลังโจมตีในเรื่องของวันที่ 30 วันที่อัยการนัดเนี่ย เบี่ยงไปอย่างอื่น หรือว่าเบี่ยงไปว่าไม่ใช่วันนั้น ไม่ใช่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นวันพุธใช่ไหม วันที่ 30 มื้อหยังกะซ่างดอก แต่เรา หนูคิดว่า 70% น่ะ เลื่อนแน่นอน ค่ะ เออ หมอนิดบอกถึงเลื่อนก็ไม่รอด แต่ต้องจอดสักวัน ฉันขอท้า พยัคฆ์ไพรทำไรไม่ธรรมดา ดังฟ้าผ่าบรรลัยก็แล้วกัน ใช่ค่ะ ถูกต้องมากๆ เลย อู้ ขอบคุณนะคะสำหรับบทความของพี่ไทยแลนด์นะ พี่ประนอมสวัสดีค่ะ นะ บอกแล้วจะเจอโลกเลื่อน ค่ะ พี่ประหยัด <laughs> เจอแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะ จะสถานะได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ก็จะเลื่อนเป็นประจำ เป็นปกติธุระนะคะ จะเป็นโรคนี้เป็นปกติธุระ โรคเลื่อน <laughs> อีเลื่อน <laughs> อีเลื่อนนะ ให้มันเลื่อนโลดเด้อ เลื่อนจ้า เลื่อนไปนะคะ ไม่ใช่ผลดีนะ จะบอกให้นะ ในการร้องขอความเป็นธรรมมันต้องมีประเด็นนะคะ จะเลื่อนสัก 100 ครั้งก็ให้เลื่อนไปค่ะ มีแรงเลื่อนก็เลื่อนไป เราไม่ได้ถูกปักป้าย แม่นค่ะ เออ นะ มึงบ่ห่วงสติ มึงคือบ่ฟ้าว ทำไมไม่รีบทำให้มัน ไม่รีบเข้าสู่กระบวนการให้มันกระจ่างเร็วๆ อ่ะ เออ ต้นทุเรียนมึงอาจจะตายได้นะ ไม่มีใครไปรดน้ำต้นไม้น่ะ เออ ไม่ได้มีไผเข้าไปใส่ปุ๋ยนะ มึงจะรอให้ต้นทุเรียนตายเหรอ บางทีเข้าไปต่อสู้ ถ้าสมมุติบอกว่าตัวเองไม่ผิดอ่ะ บางทีอาจจะได้ที่ดินคืน อาจจะได้สวนคืนกลับมา เป็น เอากลับมาดูแล เออ แม่นบ่ อันนี้เลื่อนไปเลื่อนไป อุ้ย ต้นไม้ตายหมดค่ะ <laughs> นะ แม่นบ่ล่ะ เออ พิรุธทุกอย่าง คนดีกลัวอะไร ตานายเนาะ แม่น <laughs> ตานาย ให้มันเลื่อนไปเถอะ ยังไงก็โดนแน่ๆ ค่ะ เฮาก็เว้าไป เฮาก็เอามาเว้าอยู่จั่งซี้แล้วจนพู้นแหล้วเนาะ แม่นบ่ ปล่อยมัน อยากเลื่อนไม่เลื่อน ใช่ไหมป้าลี เอาที่สบายใจเลย เราไม่ได้รีบ รอ ไม่เดือดร้อนจ้า เราไม่เดือดร้อนนะ <laughs> เลื่อนไปก็เลื่อน เลื่อนได้เลื่อนไปโลด มันแอบเข้าไปรดบ้างเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ เออ ได้ยินข่าวว่าบ้านกกกล้วยแห้งแล้งไม่ใช่เหรอ พี่นุชแห้งแล้งอยู่เด้ <coughs> ยามมาอันพายุมาก็มีแต่ลมในส่วนมากอะ ลม นะ ก็รีบเนาะ ให้รีบแหละ รีบเข้าสู่กระบวนการ ถ้าคิดว่าตัวเองสู้ได้ หรือว่าตัวเองมีเหตุผลพอ คิดว่าตัวเองจะไม่โดนเนี้ย ก็สู้ไปดิ เผื่อจะได้สวนกลับมาดูแล ค่ะ อ๋อ มันจำมาจากคดีบอสกระทิงแดง แต่มันออกไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไปบ่ทัน <laughs> ตอนแรกวางแผนไว้แล้วว่านัดเจอกันอยู่สะพานมิตรภาพไทยลาว จะออกทางฝั่งลาวนะจ๊ะ ไปบ่ทันแล้วจ้ะ <laughs> เออ นัดแม่นอกไส้ พี่ดอกอ้อ นัดแม่นอกไส้อยู่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะจ๊ะ นัดสะพานมิตรภาพไทยลาว 2 บ่ ที่ไหนอะ 2 ก็คือมุกดาหารใช่ไหม <laughs> เออ มันใช้สิทธิ์ให้เต็มที่ เพราะถ้าอัยการสั่งแล้วขอความเป็นธรรมไม่ได้ จะเป็นการหมิ่นศาลค่ะ ค่ะ เนาะพี่จีเนาะ ก็ให้มันใช้สิทธิ์ไป เฮาก็บ่ได้ว่าหยังดอกว่า แต่อันในการขอใช้สิทธิ์นะ มันก็มีลิมิตอยู่นะ มันก็ไม่ใช่ว่าใช้แล้วใช้ ใช้แล้วใช้ แต่ว่าแต่ละครั้งมันต้องมีเหตุผล มีประเด็นในการร้องขอเนาะ อย่างสมมุติว่า เอา รอบแรกขอไปประเด็นที่ 1 เนาะ รอบสองจะมาขอประเด็นที่ 1 อีกก็ไม่ได้เนี่ย มันต้องเปลี่ยนประเด็นไปใหม่ เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ นะ ใช่ไหม เปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆ นะ ถึงจะเลื่อน 100 ครั้งไม่ยั้งหยุด หมอนิดพูดไม่เดือดร้อนอะไรกับมันด้วย จะคอยรอเมื่อไหร่มันจะซวย มันจะม้วยเมื่อไหร่ ไปดูกัน <laughs> เราก็รอติดตาม <laughs> ย่านหลาย ย่านคนดูถูกดูแคลน ย่านคนเหยียบย่ำ ย่านคนหัวเราะเยาะเย้ยนะ กลัวมากไง กลัวเรื่องนี้ไง ในเมื่อทุกคนรู้ว่าวันที่ 30 เป็นวันที่อัยการนัด กูจะไปวันนั้นไม่ได้ เออ ถ้าสมมุติว่าถ้ากูไปวันนั้นแล้วกูไม่เลื่อนน่ะ กูต้องโดนยำแน่นอน เออ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันตรงกับวันที่ทุกคนรู้ <laughs> แม่นบ่ ค่ะ อัยการสั่งฟ้องก็จะทำเรื่องประกันและรอขึ้นสืบพยาน ตัดสินไวสืบไว ติดแน่ๆ ค่ะ คดีนี้มันสืบไวตัดสินไวค่ะ จริงนะ คดีของรัฐเนี่ย ที่เป็นคดีความของรัฐเนี่ย แป๊บเดียว บ่ได้สืบเหิง ไม่เหมือน เขาเรียกว่าอย่างวะ ไม่เหมือนคดีความทั่วไปนะ คดีนี้มันไม่ได้นานหรอก อายุความยังไม่หมดค่ะ เพราะอัยการท่านไม่ปล่อยหรอกจ้า นะ